สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดสูตรต่องวดสดใหม่วันต่อวันกับเลขเด็ดมาเลยรู้ก่อนออกค่ะ สูตรจะเป็นสี่สูตรสูตรแรกจะเป็นหลักพันรองที่สามบวกหลักพันรองที่สองหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่งหลักสิบรองที่สามบวกหลักพันรางวัลที่หนึ่งหลักสิบรองที่สองบวกหลักสิบรองที่สองค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็น ยี่สิบสามคูณยี่สิบสาม ค่ะเท่ากับ ห้าศูนย์เก้า หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ หกสิบเก้าคูณยี่สิบห้า ค่ะเท่ากับ หนึ่งเจ็ดสองห้า เจ็ดสิบหกคูณหกสิบแปด ค่ะเท่ากับ ห้าหนึ่งหกแปด เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น เจ็ด สอง แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า และ หนึ่ง ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น ห้าบวกหนึ่ง เท่ากับ หก ห้าบวกศูนย์ เท่ากับ ห้า หกบวกศูนย์ เท่ากับ หก และ สองบวกสอง เท่ากับ สี่ ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น ศูนย์ห้าศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ดสองห้า ห้าหนึ่งหกแปด เจ็ดสองแปดหก หกห้าหกสี่ ศูนย์ห้าเก้าหนึ่ง และ เก้าสี่สองสอง ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มถึงสามรางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ เจ็ดสองแปดหก หกห้าหกสี่ และ เก้าสี่สองสอง ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยแจกฟรีสดใหม่วันต่อวันรู้ก่อนออก ในงวดที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น เก้าสิบสี่ คูณ ยี่สิบสอง ค่ะ เท่ากับ สองศูนย์หกแปด หกสิบห้า คูณ หกสิบสี่ เท่ากับ สี่หนึ่งหกศูนย์ เจ็ดสิบสอง คูณ แปดสิบหก เท่ากับ หกหนึ่งเก้าสอง ค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น สอง สี่ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง และ เก้า ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น หก บวก สี่ เท่ากับ สิบ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์ค่ะ ศูนย์ บวก หก เท่ากับ หก เก้า บวก สอง เท่ากับ สิบเอ็ด ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะ และ หก บวก หก เท่ากับ สิบสอง ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น สองศูนย์หกแป ด สี่หนึ่งหกศูนย์ หกหนึ่งเก้าสอง สองสี่หกศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกหนึ่งสอง และ เก้าหนึ่งหกแปด ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนเรียสลับจากคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะไปบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่ได้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะและจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเล่งเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่ๆหัวเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย